สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูแอนนะคะนี่วันนี้ครูแอนมีอะไรหนังสือนิทานใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาฟังนิทานสนุกๆกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะฟังนิทานเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจองนี้ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนท่องได้ท่องตามครูแอนเลยนะคะ พี่อนุบาล2กับพี่อนุบาล3ต้องท่องได้อยู่แล้วถ้าเกิดใครท่องได้ท่องพร้อมกันเลยนะคะนิทานกันเถอะหนังสือนิทานหัดอ่านเถิดหนา
มาอ่าน
สนุกเฮฮาเพลินตาเพลินใจ เป็นแหล่งความรู้ควบคู่กันไป อีกทั้งยังให้ข้อคิดมากมีฝึกอ่านออกเสียงสำเนียงเต็มที่เพื่อนผองยินดีอ่านกันทุกคน จบแล้วนะคะคำคล้องจองต่อไป เรามาฟังนิทานสนุกสนุกกันเลยค่ะนิทานวันนี้เรื่องทิโม่กับเจ้าหญิงผู้รอบรู้ภาษานะคะ แทนแทนแทนชวบณดินแดนอันไกลโพ้นแห่งหนึ่ง มีพระราชาองค์หนึ่งปกครองอยู่ พระราชามีพระธิดาชื่อว่าเจ้าหญิงเวลล่า เจ้าหญิงเวลล่าเป็นเจ้าหญิงที่น่ารัก แล้วก็มีความสามารถพิเศษสามารถเข้าใจภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกันทุกภาษาเลย พระราชาก็เลยรักเจ้าหญิงเวลล่ามาก เมื่อเจ้าหญิงเวลล่า โตขึ้นเป็นสาว พระราชาอยากจะให้ เจ้าหญิงเวลล่าอภิเษกสมรสแต่พระราชาก็อยากจะได้คนที่มีความสามารถ เหมือนกับเจ้าหญิงเวลล่าก็เลยบอกว่า ทหาร พวกเจ้าช่วยไปประกาศที่ว่ามีชายหนุ่มคนไหน สามารถพูดภาษาที่เจ้าหญิงเวลล่าไม่เข้าใจได้ถ้าเกิดใครทำได้นะ เราจะยกเจ้าหญิงเวลล่าให้แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ เราก็จะลงโทษเหมือนกันนะ ทหารทำตามที่พระราชาบอกปรากฏว่าไม่มีชายใดทำได้เลยสักคนเดียวณชนบทแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าทิโมมีอาชีพเลี้ยงแกะ ทิโมเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจอบอ้อมอารีและมีความสามารถพิเศษ สามารถพูดภาษาสัตว์และก็สื่อสารกับสัตว์ได้ทุกชนิดเลย วันหนึ่งทิโมอยากจะไปผจญภัย ในเมืองทิโมก็เตรียมตัว เอาย่ามสะพายย่ามไปด้วยแล้วก็เดินตุ๊ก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  เดินไปได้สักระยะหนึ่ง ทิโมได้ยินเสียงจิ๊บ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 ทิโมเดินเข้าไปใกล้ๆเสียงเอ๊ะ นกกระจอกนี่นาไปดูใกล้ๆซิเกิดอะไรขึ้น แล้วทิโมก็ไปใกล้ๆเห็นนกกระจอกตัวหนึ่ง กำลังเจ็บปวดร้องทุรนทุรายอยู่ ทิโมก็เลยถามว่า เจ้านกกระจอกเจ้าเป็นอะไร นกกระจอกตกใจฮะ เธอรู้ภาษาของฉันด้วยเหรอเธอพูดภาษาฉันได้ด้วยเหรอทิโมบอกกับนกกระจอกว่าได้สิเรารู้ภาษาสัตว์ ทุกชนิดแหละเราชื่อนีโมนะเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหมนกกระจอก มีเราเจ็บปีกของเราจังเลยอะ ทิโมดูที่ปีกนกกระจอกใช่ใช่ปีกของเธอบวมมากเลยนะ ทิโมจับนกกระจอกมาแล้วก็พิจารณาดู บอกว่า นกกระจอกเธอคงยังบินไม่ไหวหรอกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าในขณะที่เธอยังบินไม่ไหวอยู่เนี่ยนะเธอเข้าไปอยู่ในย่ามของฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปในตัวเมืองเธอเข้าไปอยู่ในย่ามของฉันก่อนแล้วเธอแข็งแรงเมื่อไหร่เธอค่อยบินออกมา ได้ได้ขอบคุณมากนะโอ้โหทิโมเธอนี่ทั้งใจดีจริงๆแล้วนกกระจอกก็เข้าไปอยู่ในย่ามของทิโม ทิโมก็เดินต่อไปอีก สักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าทิโมได้ยินเสียงแครกแครกแครก ทิโมเดินไปตามเสียง พบกระรอกตัวหนึ่งติดกับดักของนายพรานอยู่ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกระรอกร้องครวญครางทิโมเข้าไปใกล้ๆไหนเธอเป็นอะไรเหรอกระรอกฮะเธอรู้ภาษาฉันด้วยเหรอโอ้เธอนี่เก่งจริงๆเธอชื่ออะไรเหรอฉันชื่อทิโมเธอมีอ๋อเธอถูกกับดักของนายพรานใช่ไหมมาฉันช่วย ทิโมเอากับดักออกจากขาของ กระรอก แล้วก็ดูขาของกระรอกปรากฏว่าขาของกระรอกบวมขาของเธอบวมเธอคงยังเดินไม่ได้หรอก อ่ะเธอเข้าไปอยู่ในย่ามของฉันก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดขาเธอหายเมื่อไหร่เธอค่อยออกมาแล้วกันนะ โอ้ได้สิทิโมเธอนี่ใจดีจังเลย แล้วกระรอกก็เข้าไปอยู่ในย่ามของทิโม ทิโมเดินต่อไปตุ๊ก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 ได้อีกสักระยะหนึ่งเห็นกาดำตัวหนึ่งบินมาด้วยความอ่อนแรง ก็ถามว่าเจ้ากาดำเจ้าจะไปไหนล่ะกาดำบอกกับทิโมว่าฉันจะเข้าไปในเมืองแต่ว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินบินต่อไม่ไหวแล้วอะ ทิโมบอกว่า อ๋อเธอจะเข้าไปในเมืองเหรอฉันก็จะเข้าไปในเมืองเหมือนกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะกาดำเธอเข้าไปอยู่ในย่ามของฉันแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปในตัวเมืองกับฉัน แล้วกาดำก็เข้าไปอยู่ในย่ามของทิโม ทิโม เดินเข้าไป ในตัวเมือง ทิโมได้ยินว่าคนในเมืองพูดกันว่า มีพระราชา ต้องการชายหนุ่มที่สามารถพูดภาษาที่เจ้าหญิงไม่รู้ความหมายถ้าใครทำได้พระราชาจะให้รางวัล ทิโมได้ยินข่าวก็เลยอุ้ยฉันอยากจะไปทดสอบเจ้าหญิงสักหน่อย แล้วทิโมก็เข้าไปในวังขอพระราชา ทดสอบกับเจ้าหญิงพระราชาอนุญาต เมื่อเจ้าหญิงเดินออกมา ทิโมก็อุ้มนกกระจอกขึ้นมาแล้วก็ลูบหัวนกกระจอกเบาๆนกกระจอกก็ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ทิโมถามเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงรู้หรือไม่ครับว่านกกระจอกพูดว่าอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าฉันจะไปรู้ได้อย่างไรล่ะนกกระจอกพูดอะไรนกกระจอกเป็นนกฉันจะไปรู้ภาษานกกระจอกได้อย่างไรล่ะ ทิโมก็เลยบอกเจ้าหญิงว่า นกกระจอกพูดว่าขอบคุณมากนะทิโมที่ดูแลฉันปีกของฉันใกล้จะหายแล้วละ แล้วทิโมก็ไปเกาคางของกระรอก กระรอกร้องแคลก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  ทิโมถามเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงรู้หรือเปล่าว่า กระรอกพูดว่าอย่างไร ฉันก็ไม่รู้อีกแหละกระรอกพูดว่าอย่างไรกระรอกเป็นสัตว์นะฉันจะไปรู้ภาษากระรอกได้ยังไงอะทิโม กระรอกพูดว่า ขอบคุณมากที่ช่วยฉันขาของฉันใกล้หายแล้ว เมื่อทิโม กำลังทำท่าจะไปอุ้มกาดำขึ้นมา พระราชาก็เลยบอกว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องทดสอบเป็นอันว่าฉันยกเจ้าหญิงให้เจ้าแล้วกันนะ แล้วพระราชาก็ยกเจ้าหญิงให้ทิโมตามคำสัญญา ทิโมกับเจ้าหญิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วทุกวัน ทิโมก็จะพาเจ้าหญิงเข้าไปในป่า ไปเรียนรู้ภาษาของสัตว์ต่างๆจนเจ้าหญิงสามารถรู้ภาษาของสัตว์เพิ่มขึ้นมาอีก ทิโมกับเจ้าหญิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ นิทานของครูแอนจบแล้วนะคะวันนี้เวลาของครูแอนหมดแล้วครูแอนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย วันนี้มาพบกับครูแอนนะคะ ครูแอนอยู่ชั้นอนุบาล 1/3 นะคะ ครูแอนก็จะมีคำคล้องจองเกี่ยวกับผลไม้มาฝึกให้เด็กๆท่องนะคะ เรามาดูกันเลย ผลไม้ชนิดแรกของครูแอนคืออะไร 1 2 3จ๊ะเอ๋ เด็กๆรู้จักไหมคะ ผลไม้ชนิดนี้ชื่อว่าอะไร น้อยหน่าใช่ไหมคะ คำคล้องจองน้อยหน่า เดี๋ยวเด็กๆมาฟังเลยนะคะ ว่าเขาท่องว่าอย่างไร มีน้อยหน่า มีน้อยหน่านำมาฝาก อยากให้ลิ้มชิมรสหวานอร่อยไหม เก็บจากต้นผลสดสดฉันอดใจ เก็บไว้ให้เพื่อนรักจักชิมดู ครูแอนท่องให้ฟังไปแล้วหนึ่งรอบ ต่อไปเด็กๆมาฝึกท่องตามครูแอนไหมคะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกท่องตามครูแอนเลยนะคะ มีน้อยหน่า มีน้อยหน่านำมาฝาก อยากให้ลิ้มชิมรสหวานอร่อยไหม เก็บจากต้นผลสดสดฉันอดใจ เก็บไว้ให้เพื่อนรักจักชิมดู จบแล้วคำคล้องจองน้อยหนาเอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปคืออะไร ใครรู้จักพูดดังๆได้เลยนะคะ1 2 3จ๊ะเอ๋ ชื่อว่าอะไรคะผลไม้ชนิดนี้ แตงโมใช่ไหมคะ แตงโม เรามาดูคำคล้องจอง แตงโมกันนะคะ เดี๋ยวครูแอนท่องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ แตงโมผลกลมโต ผลรีโต เปลือกสีเขียว ผ่าเป็นเสี้ยวเนื้อในสีแดงสด เมล็ดเล็กกระจายเหมือนเท่ามด เนื้อแดงสดยิ่งแช่เย็นหวานชื่นใจ ครูแอนท่องให้เด็กๆฟังไปแล้วหนึ่งรอบ ต่อไปเด็กๆมาท่องตามครูแอนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ แตงโม ผลกลมโต ผลรีโต เปลือกสีเขียว ผ่าเป็นเสี้ยวเนื้อในสีแดงสด เมล็ดเล็กกระจายเหมือนเท่ามด เนื้อแดงสดยิ่งแช่เย็นหวานชื่นใจ จบแล้วค่ะคำคล้องจองแตงโมเอาแตงโมเก็บไปก่อน อ้าวเด็กๆต่อไปผลไม้ชนิดนี้คืออะไรนะคะเด็กๆทราบหรือเปล่า มะละกอใช่ไหมคะ อ้าวต่อไป ครูแอนจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบ มะละกอมีประโยชน์ไม่มีโทษต่อร่างกาย สีสุกใส มีคุณค่าวิตามิน ธาตุอาหารรสฉ่ำหวานอร่อยลิ้น หากได้กินแล้วขับถ่ายสบายเอ่ย ต่อไป เด็กๆท่องตามครูแอนนะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะ มะละกอมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ต่อร่างกาย สีสุกใส คุณค่าหลาย วิตามิน ธาตุอาหาร รสฉ่ำหวาน อร่อยลิ้น หากได้กิน แล้วขับถ่าย สบายเอ่ย จบแล้วมะละกอเอามะละกอเก็บไปก่อน อ้าวเด็กๆผลไม้ชนิดสุดท้ายของวันนี้ คืออะไรนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงอ่ะฟังนะคะ ดูมะม่วงพวงย้อยห้อยบนต้น สอยแต่หล่น เพราะล้นจากตะกร้อ หยิบไปล้างพลางปอกน้ำลายสอ อดใจรอ น้ำปลาหวาน ทานร่วมกัน อ่ะต่อไปเด็กๆท่องตามครูแอนนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมนะคะ ดูมะม่วง พวงย้อย ห้อยบนต้น สอยแต่หล่น เพราะล้น จากตะกร้อ หยิบไปล้างพลางปอก น้ำลายสอ อดใจรอ น้ำปลาหวาน ทานร่วมกัน หมดแล้ววันนี้สำหรับของครูแอนนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะครูแอนให้เด็กๆท่อง คำคล้องจองผลไม้กี่ชนิดชนิดที่หนึ่งอะไรคะ น้อยหน่า ชนิดที่สอง แตงโม ชนิดที่สาม มะละกอ ชนิดที่สี่อะไรเอ่ย มะม่วงนะคะ ค่ะวันนี้ครูแอนต้องลาก่อนนะคะจบแล้วค่ะของครูแอนนะคะบ๊ายบาย